ข้อที่ 8 อย่าปลงใจเชื่อเพราะตรงกับความเห็นของเรา มาทิฏฐินิชฌานักขันติยา แปลให้ยากขึ้นไปอีกหน่อยก็ว่า อย่าปลงใจเชื่อเพราะทนต่อความเพ่งโดยทิฏฐิหรือทฤษฎี นี่แปลตามตัว หรืออย่าปลงใจเชื่อเพราะเข้ากันได้กับทฤษฎีที่พินิจไว้แล้ว ทฤษฎีที่แอปพรูฟไว้แล้ว ค่อนข้างจะยากสักหน่อย ขออ้างจังกีสูตรอีกสักทีหนึ่งที่ว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความเชื่อความชอบใจหรือความทนต่อความเพ่งด้วยทิฏฐิที่ถูกก็มีผิดก็มี จริงก็มีไม่จริงก็มี ที่เห็นกันมาว่าจริงไม่จริงก็มี ที่เห็นกันมาช้านานว่าไม่จริงจริงก็มี เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งปลงใจเชื่อเพราะตรงกับความเห็นของเราหรือเพราะทนต่อความเพ่งด้วยทิฏฐิหรือด้วยทฤษฎี ที่ง่ายๆคือความเห็นของเราผิดก็ได้ความเห็นของเราที่เราเห็นว่าถูกต้องถ่องแท้แน่นอนมันอาจจะผิดก็ได้หรืออาจจะถูกก็ได้ เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยให้ถือไว้อย่างหลวมๆพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงถ้าจำเป็นหรือเห็นว่าอย่างอื่นถูกกว่าหรือดีกว่าเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงความเห็นเพราะความเห็นไม่ใช่ความรู้มันเป็นแต่เพียงความเห็น ในการประชุมสัมมนาในการประชุมวิชาการ มีบ่อยๆที่ได้ฟังผู้อภิปรายมักจะอ้างความเห็นของตนว่า ผมเห็นอย่างนี้ดิฉันเห็นอย่างนี้ต่างคนต่างก็เห็นตามความเห็นของตนและยืนยันความเห็นของตนส่วนมากมักจะเถียงกัน ยกตัวอย่างเรื่องนรกสวรรค์เรื่องชาติหน้าชาติก่อนมีหรือไม่มี หลายคนบอกว่าผมเห็นอย่างนี้อย่างนี้แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของพุทธศาสนา น้อยคนที่จะยกหลักฐานทางพุทธศาสนาว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไร ในพระไตรปิฎกในอรรถกถาได้พูดเรื่องนี้ไว้อย่างไรก็มักจะอ้างแต่ทิฏฐิของตนทฤษฎีของตน บางท่านที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ว่าบอกตามวิทยาศาสตร์เรื่องนี้ไม่มีเหตุผลที่จะเชื่อถือได้ บางคนพิสูจน์ไม่ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ จากนั้นก็เป็นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นความเห็นไม่ใช่ความรู้ ความรู้มีหลายระดับมีความรู้แท้ความรู้เทียม ความรู้ที่เข้าใจว่าเป็นความรู้แต่บางทีไม่ใช่ความรู้ โอกาสที่คนจะเข้าถึงความจริงก็มีน้อยสัจจะเป็นสิ่งที่รู้ได้ยาก สัจจะตามพระพุทธพจน์หรือตามพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า เอกังหิสัจจังณทุติยมัตถิ สัจจะมีหนึ่งไม่มีสัจจะที่สอง แต่ที่เป็นความจริงของคนนั้นบ้างความจริงของคนนี้บ้าง อันนั้นเรียกว่าเป็นความจริงเฉพาะบุคคล ความจริงแท้ๆไม่รู้อะไร ความจริงแท้ๆมันเป็นจริงในตัวของมันเองที่เป็นความจริงแบบปรนัยหรือ objective truth มันเป็นความจริงในตัวของมันเองใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็เป็นความจริงอย่างนั้น ภาษาปรัชญาเรียกภววิสัย มันเป็นจริงของมันอย่างนั้นใครจะหลงทิศอย่างไรก็แล้วแต่ ทิศตะวันออกก็ยังคงเป็นทิศตะวันออกอย่างนั้นเป็นความจริงในตัวของมันเอง เอกังหิสัจจังณทุติยมัตถิความจริงมีหนึ่งเดียวไม่มีความจริงที่สอง คือถ้าอย่างนี้จริงอย่างอื่นมันก็ไม่จริง แต่คนเข้าถึงความจริงไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นจึงพูดความจริงได้ไม่เท่ากัน เพราะเข้าถึงความจริงไม่เท่ากัน นิทานเรื่องตาบอดคลำช้างนั่นแหละเป็นตัวอย่างที่ดีถึงการทดสอบความจริง มีเรื่องในพระไตรปิฎกเล่มที่ 25 กิรสูตรว่า วันหนึ่งภิกษุทั้งหลายเข้าไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถีได้ยินพวกเจ้าลัทธิต่างๆเขาเถียงกันเรื่องอันตคาหิกะทิฏฐิคือทิฏฐิที่เอียงสุดไปข้างเดียวเป็น extreme view เช่นพวกหนึ่งเห็นว่าโลกเที่ยงพวกหนึ่งเห็นว่าโลกไม่เที่ยง พวกหนึ่งเห็นว่าโลกมีที่สุด พวกหนึ่งเห็นว่าโลกไม่มีที่สุด ชีวะกับสรีระเป็นอันเดียวกัน ชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่าง สัตว์ตายแล้วมีอยู่บ้างสัตว์ตายแล้วไม่มีอยู่สัตว์ตายแล้วมีอยู่ด้วยไม่มีอยู่ด้วย สัตว์ตายแล้วมีอยู่ก็ไม่ใช่ไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่ ต่างคนต่างก็ถือตามความเห็นของตัวเถียงกันวิวาทกันชุลมุน ภิกษุทั้งหลายไปบิณฑบาตก็ได้ยินพวกเจ้าลัทธิเถียงกัน กลับจากบิณฑบาตแล้วก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากราบทูลให้ทรงทราบถึงเรื่องที่ไปได้ยินมา พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า พวกเดรัจฉีพวกนั้นไม่รู้ความจริงเป็นคนบอด เหมือนคนตาบอดแต่กำเนิดและไม่เคยเห็นช้าง ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายในเมืองสาวัตถีนี้เอง นานมาแล้วพระราชาพระองค์หนึ่งอยากจะเล่นสนุก ให้ราชบุรุษไปรวบรวมคนตาบอดแต่กำเนิดมาชุมนุมที่พระลานหลวง ชุมนุมกันแล้วก็ให้ไปคลำช้าง แต่ละคนให้คลำแต่ละส่วน บางคนให้คลำที่หัวช้างบางคนให้คลำที่หูช้าง บางคนให้คลำที่งาช้างเป็นต้น ราชบุรุษทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปกราบทูลพระราชา พระราชาเสด็จมาตรัสถามคนตาบอดแต่กำเนิดว่า พวกเจ้าทั้งหลายเห็นช้างแล้วหรือ ก็บอกว่าเห็นแล้วพระเจ้าข้าทั้งที่ตาบอดแต่กำเนิด ช้างเป็นอย่างไร คนที่คลำถูกหัวช้างก็บอกช้างเหมือนหม้อ คนที่คลำถูกหูช้างก็บอกช้างเหมือนกระด้ง คนที่คลำถูกงาช้างก็บอกช้างเหมือนผานไถ คนที่คลำถูกงวงช้างก็บอกเหมือนงอนไถ คนที่คลำถูกลำตัวก็บอกช้างเหมือนฉางข้าว คนที่คลำถูกเท้าก็บอกว่าช้างเหมือนเสา คนที่คลำถูกหลังก็บอกช้างเหมือนครก คนที่คลำถูกโคนหางก็บอกช้างเหมือนสาก คนที่คลำถูกปลอยหางก็บอกช้างเหมือนไม้กวาด เสร็จแล้วก็เถียงกันว่าช้างเป็นอย่างนี้ต่างหาก ข้าได้เห็นเอง ข้าได้คลำมาเอง ข้าได้จับมาเอง ช้างเป็นอย่างนี้เหมือนหม้อแน่นอน คนหนึ่งบอกช้างเหมือนกระด้ง เองไม่เห็น เองไม่รู้ อีกคนบอกช้างเหมือนสากไล่เรื่อยไป คนที่ไปโดนปลอยหางว่าเหมือนไม้กวาดก็เถียงกัน จะตั้งหมัดตั้งมวยหน้าพระลานว่าคนหนึ่งไม่รู้ พระราชาเห็นสนุก ทรงพระสวน ชอบพระทัย ถูกพระทัย สนุกที่คนตาบอดมาคลำช้าง พระพุทธเจ้าตรัสว่า นี่แหละเหมือนกัน เดรัจฉีเจ้าลัทธิทั้งหลายเหมือนคนตาบอด เราก็เหมือนพระราชาที่นั่งดูคนตาบอดคลำช้าง อิเมสุกริสัจชันติ เอเกสมณพรามนา วิไคหะนางวิวทันติ ชนาเอกันตทัสสิโน ภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์พวกหนึ่งข้องอยู่ในลัทธิเหล่านี้ ยึดมั่นถือมั่นและวิวาทกัน เพราะว่าเห็นด้านเดียวมองอะไรด้านเดียวก็ทะเลาะกัน โดยที่สุด คนที่ศึกษาพุทธศาสนา ถ้าศึกษาแต่ด้านเดียว เรียนแต่ด้านเดียว รู้ไปด้านเดียว ไปยึดมั่นถือมั่นในส่วนใดส่วนหนึ่งของพุทธศาสนา ก็อ้างเอาแต่ว่านี่แหละคือพุทธศาสนา อย่างอื่นไม่ใช่ นี่แหละคือพุทธศาสนา บางคนก็ไปยึดเอาบางอย่างบางส่วนของพุทธศาสนา และบอกว่านี่แหละคือพุทธศาสนา อย่างอื่นไม่ใช่ แล้วก็ไปเถียงกับคนอื่นที่เขายึดถือบางส่วน เพราะฉะนั้น แม้มองพุทธศาสนาด้วยกันก็ยังโต้เถียงกันวิวาทกันได้ เพราะเหตุที่ว่ามองกันคนละด้านมองไปด้านเดียว เหมือนที่เคยเปรียบกับมะม่วง ถ้าเรามองมะม่วงให้รู้จักมะม่วง ต้องมองให้เห็นมะม่วงทั้งต้น ถ้ามองเห็นหรือจับเฉพาะบางส่วนของมะม่วงก็เถียงกัน บางคนได้เปลือกมันไป บอกนี่คือมะม่วง บางคนได้ใบมันไป บอกนี่คือมะม่วง บางคนได้ลูกมันไปบอกนี่เท่านั้นคือมะม่วงก็เถียงกันทะเลาะกัน ความจริงนั่นคือบางส่วนของมะม่วง คนที่เขาเห็นมะม่วงทั้งต้นและทุกส่วนเขาก็รู้ว่านี่คือส่วนนี้ของมะม่วงก็เป็นมะม่วงทั้งหมดนั่นแหละแต่เป็นบางส่วนของมะม่วง พอมาเป็นช้างทั้งตัวนั่นแหละมันต้องมองเห็นช้างทั้งตัว อันนี้เป็นหัวช้างอันนี้เป็นหูช้างนี่เป็นงาช้างนี่เป็นงวงช้างอันนี้เป็นลำตัวของช้างตรงนี้เป็นเท้าช้างตรงนี้เป็นหลังช้างตรงนี้เป็นโคนหางตรงนี้เป็นปลายหางเก้าส่วน อย่างนี้มันก็ไม่เถียงกันก็รู้หมดรู้รอบและรู้จักช้างทั้งตัวรู้จักมะม่วงทั้งต้นรู้จักพุทธศาสนาทุกระบบ เรียนพุทธศาสนาก็ต้องเรียนพุทธศาสนาทั้งระบบไม่ใช่เรียนส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วก็ยืนยันทั้งส่วนนั้นเท่านั้นคือพุทธศาสนาอย่างอื่นไม่ใช่ หรือปรมัตถธรรมแปลว่าธรรมที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ธรรมส่วนไหนที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่ใครนั่นแหละคือปรมัตถธรรมสำหรับเขาสำหรับคนพวกนั้น นิทานชาดกอาจเป็นปรมัตถธรรมสำหรับเด็กก็ได้ คือนิทานเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับเด็ก เด็กจะไปสอนธรรมส่วนลึกอะไรเด็กก็ไม่เข้าใจและไม่เป็นประโยชน์กับเด็ก ปรมัตถธรรมธรรมที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ธรรมส่วนไหนที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่ใครนั่นแหละคือปรมัตถธรรมสำหรับบุคคลพวกนั้น เพราะฉะนั้นท่านเข้ามาเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาแล้วส่วนไหนเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่ท่านท่านก็เอาส่วนนั้นไป แต่ไม่ใช่ส่วนที่เข้าใจผิดส่วนนั้นไม่เอา เหมือนท่านเข้าไปในร้านยา ยาทั้งหมดในร้านยายาอย่างไหนเป็นประโยชน์แก่ท่านท่านก็เอาอย่างนั้นไป ท่านเป็นโรคปวดท้องท่านก็เอายาแก้ปวดท้องไปท่านเป็นโรคปวดหัวท่านก็เอายาแก้ปวดหัวไป ท่านเป็นโรคอะไรท่านก็เอายาที่บำบัดโรคนั้นไป นั่นแหละเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่ท่าน แต่ไม่ได้หมายความว่ายาอย่างอื่นจะไม่เป็นประโยชน์ มันเป็นประโยชน์แก่คนอื่นแต่ไม่ใช่ยาปลอมถ้าเป็นยาปลอมมันก็ไม่เป็นประโยชน์แก่ใคร นอกจากจะเสียเงินเปล่าๆแล้วก็ยังไม่ได้ประโยชน์ ยาปลอมหรือยาแป้งเอาแป้งมาทำเป็นยาแต่ไม่ใช่ยาเขาเรียกยาหลอก เอาไว้หลอกคนที่มีอุปาทานว่าต้องกินยาก็สบายขึ้นเพราะได้ยาหลอกไปทำนองนี้ เพราะฉะนั้นทิฏฐิความเห็นเราอย่าเพิ่งปลงใจเชื่อเพราะเข้ากันได้กับความเห็นของเรา ความเห็นของเราอาจจะผิดก็ได้ทฤษฎีที่พินิจไว้แล้วอาจจะผิดก็ได้ ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์นี่ยกเลิกแล้วยกเลิกอีกล้มแล้วล้มอีกเพราะว่ามันพิสูจน์ไปหรือสอบไปอ้าวผิดเสียแล้วมันมีของใหม่เกิดขึ้นหรือที่ถูกกว่าทำนองนี้ครับ สำหรับความเห็นเราก็ยอมรับไว้ในฐานะที่เป็นความเห็นแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่าหรือตรงกับความจริงหรือเปล่าต้องทดสอบกันบ่อยๆนี่คือความเห็น เพราะในกาลามสูตรพระพุทธเจ้าตรัสบอกไว้ว่า มาทิฏฐินิชฌานักขันติยาอย่าเพิ่งปลงใจเชื่อเพราะเข้ากันได้กับทฤษฎีที่พินิจไว้แล้ว หรือตรงกับทิฏฐิหรือความเห็นของเราเผื่อไว้บ้าง เราศึกษาพุทธศาสนาทำความเข้าใจพุทธศาสนาก็ต้องศึกษาให้เข้าใจทั้งระบบ ไม่ไปจับฉวยเอาส่วนใดส่วนหนึ่งของพุทธศาสนามาเป็นของพุทธศาสนาทั้งหมด ถ้าอย่างนั้นก็จะเถียงกันไม่รู้จักจบสิ้น เพราะยึดถือเฉพาะส่วนที่ตนเห็นว่าถูกต้อง ส่วนที่ผู้อื่นถืออยู่ไม่ใช่นั่นก็จะทำให้ยุ่งยากต่างๆกันไปหมด เพราะว่ามองไม่เห็นทั้งระบบ เพราะฉะนั้นขอให้ทำความเข้าใจไว้ว่าทิฏฐิก็คือทิฏฐิความเห็นก็คือความเห็นไม่ใช่ความรู้ บางทีก็ไม่ใช่ความรู้จริง สัจจะจะต้องเป็นหนึ่งไม่เป็นสอง ความเห็นถ้าเราไปยึดมั่นเกินไปในฐานะที่เป็นความเห็นมันก็จะทำให้เราเครียดและคับแคบไม่เปิดกว้าง ท่านมหาตมะคานธีกล่าวไว้ในหนังสือโลกทั้งผองพี่น้องกัน ท่านบอกว่า นักนิยมเหตุผลเป็นผู้ที่ควรได้รับการยกย่องสรรเสริญแต่นักนิยมเหตุผลจะกลายเป็นปีศาจไปทันที ถ้าเขาอ้างเอาความรู้ที่เขามีอยู่นั้นไม่มีทางผิดพลาดหรือบกพร่อง การอ้างว่าเหตุผลไม่มีทางผิดพลาดหรือบกพร่องเป็นความงมงายชนิดหนึ่ง เช่นเดียวกับการตู่เอาตอไม้หรือก้อนหินเป็นพระผู้เป็นเจ้า แล้วก็หลงบูชากราบไหว้ตอไม้หรือก้อนหินนั้น ข้าพเจ้าคือท่านมหาตมะคานธีไม่ต้องการให้ปฏิเสธเหตุผล แต่ใคร่ขอร้องให้เราลึกถึงสิ่งหนึ่งภายในตัวเราซึ่งสร้างความศักดิ์สิทธิ์ให้แก่เหตุผล คือถ้าเราไปบูชาความเห็นของตนฝ่ายเดียวก็จะคับแคบและนานเข้าจะไม่มีใครคุยด้วยไม่มีใครอยากพูดด้วย จงให้เกียรติแก่ฝ่ายตรงกันข้ามกับเรา เพราะแม้เขาจะพูดไม่ตรงกับเราไม่ถูกใจเรา แต่เราก็ยินดีที่จะฟัง จะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้ามองในแง่ของพุทธศาสนาในระดับสูง พระพุทธเจ้าเคยตรัสกับพระมหาจุนทะ พระมหาจุนทะทูลถามว่า มีทิฏฐิหรือทัศนะต่างๆในโลกเกี่ยวกับตนบ้าง เกี่ยวกับโลกบ้าง บุคคลย่อมยึดมั่นทิฏฐิที่เกี่ยวกับตนและเกี่ยวกับโลก มีทัศนะเกี่ยวกับตนและเกี่ยวกับโลกที่ต่างกันไป การละทิฏฐิเหล่านั้นได้ด้วยอุบายวิธีอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ทิฏฐิเหล่านั้นเกิดขึ้นในอารมณ์ใด แนบสนิทอยู่ในเรื่องใด ท่องเที่ยวอยู่ในเรื่องใด อันเป็นเหตุให้ยึดมั่นถือมั่น ภิกษุหรือใครก็ตาม พึงเห็นอารมณ์นั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เนตังมะมะ เรามิได้เป็นนั่น เนโสหมัสสุมิ นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เนโสเมอัตตา การละทิฏฐิย่อมมีได้ด้วยอุบายอย่างนี้ เมื่อทิฏฐิความเห็นเกิดในอารมณ์ใดในเรื่องใด อันเป็นเหตุให้เรายึดมั่นถือมั่น ก็พยายามเห็นอารมณ์นั้นเรื่องนั้น โดยปัญญาตามความเป็นจริงว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เราก็ละทิฏฐิเหล่านั้นเสียได้ ขอย้ำอีกทีว่า ความเห็นคือความเห็น อาจจะเป็นสัมมาทิฏฐิก็ได้ มิจฉาทิฏฐิก็ได้ ตัวเราเองบางคราวบางเรื่องเราก็เห็นถูก บางคราวบางเรื่องก็เห็นผิด เป็นเรื่องๆไป เป็นคราวๆไป เพราะฉะนั้นไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่นเกินไป ใครที่เขามีความเห็นตรงกันกับเรา ถ้าเราชื่นชมยินดีนัก ถ้าความเห็นของเราผิดจะเป็นอย่างไร ใครที่มีความเห็นไม่ตรงกับเรา ถ้าความเห็นของเราผิด ความเห็นของเขาถูก ก็โชคดีที่เขาไม่เห็นตรงกับเรา เขาก็ขัดแย้ง เราได้มีโอกาสได้เปลี่ยนความเห็นอันนั้น เพราะมีคนมาขัดแย้ง เมื่อเกิดทิฏฐิหรือทัศนะที่จะยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ใด ให้ใช้โยนิโสมนสิการด้วยปัญญา อันนี้เป็นข้อความที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับพระมหาจุนทะ ในสันเลขสูตรมัชฌิมนิกายมูลปัณณาส พระไตรปิฎกเล่ม 12 ข้อ 100 อันนี้ทำให้เราสำรวมระวังในการแสดงความคิดเห็นและไม่กระด้างเกินไป มีความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่บ้าง ข้อที่ 9 อย่าเพิ่งรับเชื่อเพราะเห็นว่าผู้พูดพอเชื่อถือได้ มาภัพพรูปตายะ บางคนพอเชื่อถือได้ก็จริง แต่อาจมีบางคราวที่ท่านเข้าใจผิด ท่านจำมาผิด ท่านก็พูดไปผิด บอกเราผิด แต่เนื่องจากเราฝังใจว่าท่านเป็นผู้ที่พอเชื่อถือได้ เราก็เชื่อทันที โดยไม่ได้ไตร่ตรองให้รอบคอบ ไม่ใช้โยนิโสมนสิการ ถือเอาบุคคลเป็นที่ตั้ง ถือเอาผู้พูดว่าเป็นผู้ที่พอเชื่อถือได้ โดยธรรมดาเราก็เชื่อไว้บ้าง แต่ต้องผ่านการพิจารณาบ้าง ไม่ใช่เชื่อทันที แม้สี่เท้ายังรู้จักพลาด นักปราชญ์ยังรู้จักพลั้ง บางทีก็พลั้งปากไปพูดผิดไปก็มี เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ปัญญาไตร่ตรองอีกทีหนึ่ง เทียบเคียง บางทีท่านอาจจะพูดผิดก็ได้ เราเห็นข้อความในหนังสือบางเล่มก็เป็นโรงพิมพ์ที่เชื่อถือได้ แต่บางตัวอาจจะผิดก็มี เพราะฉะนั้นไปดูตามตัวหนังสือ หนังสือผิดเราก็พลอยผิดไปด้วย แต่เราไปเชื่อว่าเป็นโรงพิมพ์ที่พอเชื่อถือได้ และเจ้าของบทความเป็นบุคคลที่เชื่อถือได้ เราก็เชื่อทันที อย่างนี้ท่านก็ห้ามเอาไว้ว่า อย่าเพิ่งรับเชื่อโดยเหตุนั้น คือสี่เท้ายังรู้จักพลาด นักปราชญ์ยังรู้จักพลั้ง ลิงยังรู้จักตกต้นไม้ ลิงมันเก่งและชำนาญเรื่องต้นไม้ ปีนขึ้นปีนลง วิ่งไปวิ่งมาระหว่างต้นนี้กับต้นโน้น ตั้งแต่เกิดจนตาย ลิงมันก็วิ่งไปวิ่งมาบนต้นไม้ ก็ยังรู้จักตกต้นไม้ เพราะความผิดพลาดก็มีได้ พระไตรปิฎกท่านก็ต้องสอบสวนกันอยู่เรื่อย เพราะเหตุที่ว่าบางคราวมีการพิมพ์ผิด พิมพ์พลาด พิมพ์ตกอะไรทำนองนี้ พระไตรปิฎกก็เชื่อถือได้ แต่ที่พิมพ์ผิดพิมพ์พลาดพิมพ์ตกก็มีเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นให้เผื่อเอาไว้บ้าง สำหรับผู้ที่คิดว่าตนเป็นผู้รู้และพอเชื่อถือได้ก็อย่ามั่นใจในตัวเองมากเกินไป ถ้าผิดก็ยอมรับผิดเสียโดยดี มันแก้ง่าย ดีกว่าดันทุรัง ถ้าฉันพูดแล้วต้องถูกผิดไม่ได้ อย่างนี้เข้าลักษณะดันทุรัง เล่ากันว่ามีท่านอาจารย์ผู้หนึ่งอยู่ที่เชิงเขา ลูกศิษย์อยู่บนภูเขา เย็นๆลูกศิษย์มาคุยด้วย ลูกศิษย์มีแรงที่จะขึ้นภูเขาลงภูเขาได้อยู่ ท่านอาจารย์ขึ้นภูเขาลำบากก็อยู่เชิงเขา วันหนึ่งลูกศิษย์มาคุยอยู่ตอนเย็น ตกกลางคืนท่านอาจารย์มานั่งพิจารณาว่า เอ๊ะที่เราบอกเข้าไปมันผิดนี่นาที่คุยกันไปเมื่อตอนเย็นมันผิดนี่นา ตอนดึกแล้วท่านก็ปีนขึ้นไปบนภูเขาเคาะประตูเรียกลูกศิษย์ ลูกศิษย์ตกใจอาจารย์ขึ้นมาตอนดึกถามว่าอาจารย์ขึ้นมาทำไม ท่านบอกว่าที่คุยกันตอนเย็นเขาพูดผิดไปที่ถูกเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ลูกศิษย์บอกว่าโทษท่านอาจารย์ขึ้นมาทำไมไว้พรุ่งนี้เช้าก็ได้เช้าค่อยบอกก็ได้ อาจารย์ว่าอุ๊ยไม่ได้จะรู้ได้อย่างไรว่าข้าจะตายคืนนี้หรือเปล่า ถ้าข้าตายคืนนี้ก็ไม่มีทางจะบอกแก้ข้อความที่พูดไว้ผิด เจ้าก็จำเอาไปผิดแล้วเล่าต่อไปอย่างผิดๆก็ผิดกันต่อไปอีก อาจารย์ที่ท่านรู้เข้าใจและมีความรู้สึกละอายที่จะบอกลูกศิษย์ผิดๆแล้วไม่บอกแก้ก็รู้สึกละอายและเกรงว่าจะจำคำของท่านบอกเล่าต่อกันไป อาจารย์ที่ดีต้องเป็นอย่างนี้ แม้ท่านจะเป็นผู้เชื่อถือได้ก็มีโอกาสจะผิดพลาดได้ นานๆครั้งหรือจำมาผิดพูดเผลอไปพลั้งไปก็มี ถ้าไม่มีทิฏฐิมานะก็บอกคืนได้พูดแล้วก็พูดใหม่ให้ถูกได้ อันนี้เป็นข้อที่9อย่าเพิ่งรับเชื่อเพราะเห็นว่าผู้พูดพอเชื่อถือได้ ข้อที่10อย่าเพิ่งรับเชื่อเพราะเห็นว่าท่านผู้นั้นเป็นสมณะ สมณะผู้นั้นเป็นครูของเรา มาสมโนโนครุ ถ้าเป็นในพุทธศาสนาครูในพุทธศาสนาอยู่ในฐานะเป็นกัลยาณมิตรของศิษย์ บรมครูที่แท้จริงคือพระพุทธเจ้า ผู้ที่รู้พระพุทธศาสนาเข้าใจพุทธศาสนาอย่างแท้จริงสมบูรณ์ก็คือพระพุทธเจ้าพระองค์เดียว นอกนั้นก็รู้บ้างไม่รู้บ้างรู้พอเป็นพี่เลี้ยงรู้พอเป็นกัลยาณมิตรชั้นครูพอจะแนะนำศิษย์ได้ ผู้ที่เป็นครูเป็นสมณะไม่ควรจะเอาคำสอนของตนมาบังพระพุทธเจ้าเสีย ต้องนำพุทธบริษัทเข้าหาพระพุทธเจ้าเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าให้เขาได้พบเห็นได้รู้จักพระพุทธเจ้าโดยตรง โดยแนะนำคำสอนของพระองค์ให้เขา ว่าข้อความนี้มาจากที่นี่ข้อความนี้มาจากที่นี้ให้ไปดูเอาให้ไปค้นหาถึงจะเรียกว่าได้เข้าถึงพระพุทธเจ้าโดยตรงไม่ใช่ติดอยู่เพียงแค่ครู ครูเป็นสื่อเป็นผู้ถ่ายทอดคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกทีหนึ่ง อย่าไปบังพระพุทธเจ้าเสีย แล้วให้เขาติดอยู่ที่สมณะหรือครู แนะวิธีให้เขาจับปลากินเอง ไม่ใช่มัวเอาปลาไปแจกอยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นอย่างนี้ ลูกศิษย์หรือพุทธบริษัทที่เป็นลูกศิษย์เขาก็จะไม่ติดในครูมากเกินไป จนว่าครูพูดอย่างนี้ต้องใช่ 100% ก็ต้องไปทดสอบกับคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกทีหนึ่ง ว่าที่ครูพูดอย่างนี้ที่สมณะที่เรานับถือพูดอย่างนี้ ตรงกับที่พระพุทธเจ้าท่านพูดหรือไม่ ถ้าตรงกับที่พระพุทธเจ้าท่านพูดก็เอา ถ้าไม่ตรงกับที่พระพุทธเจ้าท่านพูดก็ไม่เอา ต้องเอาของพระพุทธเจ้าก่อน สมณะที่ดีครูที่ดีต้องทำอย่างนั้น หลีกตัวเองออกมาให้เขาได้เห็นพระพุทธเจ้า ไม่เอาตัวเองไปบังพระพุทธเจ้า